ขยี้อนิเมะขอเสนอตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากพวกเซียวเหยียนเลือกจะออกจากสุสานนั้นพวกเขาก็รู้ว่ากลุ่มของเฟิงชิงเอ๋อน่าจะได้รับบาดเจ็บหนักแน่ แต่หลังจากออกมาพวกเขากลับรู้สึกว่าทำไมเจ้าพวกนี้ถึงไม่มาทางเดียวกับพวกเขาล่ะ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะกำจัดให้สิ้นซากจะได้ไม่ต้องเหลือไว้เป็นเสี้ยนหนามในอนาคต หลังจากออกมาแล้วพวกเขากลับไปยังประตูที่แตกหักอีกครั้งหนึ่งหลังจากเห็นประตูนั้นเขารู้สึกว่า คนที่เข้ามาที่นี่ป่าเถื่อนจริงๆทำลายไม่เหลือซากเพื่อสมบัติ ตอนนี้พวกเราจะไปที่ไหนกันดีล่ะ ไปข้างในกันข้าคิดว่าสมบัติโดยรอบน่าจะโดนคนอื่นเอาไปหมดแล้วข้างในน่าจะเหลือของดีอยู่บ้าง หลังจากเดินทางผ่านไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าห้องโดยรอบโดนค้นไปจนหมดไม่เหลืออะไรแล้วแต่เดินทางมาเรื่อยๆเขารู้สึกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังทิศทางเดียวกันเขาไปที่ไหนกันเนาะ จากนั้นก็รู้นี่มันกลิ่นโอสถนี่นะฮ่าฮ่าข้าอยากรู้จริงๆว่าโอสถโบราณหน้าตาเป็นยังไงหลังจากตามกลิ่นมาเรื่อยๆพวกเขาก็เจอกับวิหารโอสถ เข้าไปกันดีกว่า แต่ก็ช้าอยู่ดีมีคนกำลังลื้อหาค้นโอสถอยู่บางคนถึงกับต่อยตีเพื่อแย่งชิงโอสถกันเลย แต่ก่อนจะก้าวไปเซียวอี้เซียนพูดว่าเซียวเหยียนถ้ามีโอสถแก้พิษอายทุกคนกินก่อนเข้าไปในนี้มีพิษ ถึงว่าสิที่นี่ถึงมีคนน้อยจังที่ไหนได้โดนพิษตายกันไปเกลื่อนแล้วนี่เอง หลังจากพูดจบเขาก็นำโอสถออกมาและแจกจ่ายทุกคน วิหารแห่งนี้มีสามชั้นด้วยกัน นี่เป็นเพียงชั้นสองคิดว่าสมบัติล้ำค่านั้นน่าจะอยู่บนชั้นสาม แต่ในเมื่อชั้นสองมีไอพิษ ชั้นสามก็น่าจะมีกับดักที่น่ากลัวกว่านี้ หลังจากหาชั้นสองอยู่พักหนึ่งพวกเขาก็ตัดสินใจว่าไปชั้นสามดีกว่าพอมาถึงเซียวอี้เซียนตะโกนบอกว่าที่นี่มีไอพิษน่ากลัวมากแถมยังสามารถกัดกร่อนปราณยุทธได้ทุกคนระวังไว้ด้วย จากนั้นพวกเขาเดินไปเรื่อยๆเซียนพยุทธเทียนหัวเลยบอกว่าไม่รู้ว่าชั้นสามนี้มีโอสถระดับเก้าอยู่หรือเปล่านะถ้าเกิดมีคนพวกนี้คงคุ้มข้างแน่ ข้าคิดว่าโอสถระดับเก้าไม่น่ามีโอสถระดับนั้นถือเป็นของหายากต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธก็ตาม จากนั้นพวกเขาก็สำรวจอีกได้โอสถบางชนิดและได้สูตรโอสถพอสมควร แน่นอนนี่คือของที่เสี่ยวเหยียนต้องการมากเพราะเขาเป็นนักปรุงโอสถ หลังจากนั้นไม่นานเขาค้นไปทั้งหมดแปดห้องและกำลังจะค้นห้องที่เก้ากลับเจอบางสิ่งที่แปลกประหลาดนั่นเพราะห้องนี้กลับมีแมวตัวขาวอ้วนๆอยู่ตัวหนึ่งเจ้านี่มาที่นี่ได้ยังไง ทีแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์อสูรละมั้งแต่คิดไปคิดมา ไม่ถูกที่มันซากโบราณสถานนะจะมีสัตว์อสูรหลุดรอดมาได้ยังไงกัน และเจ้านี่ก็ดูไร้พลังมาก หรือว่า เจ้านี่เป็นถึงโอสถเม็ดหนึ่งหรือนี่ โอสถ แต่ละคนตกใจมันจะมีโอสถที่ตัวอ้วนขนาดนี้ที่ไหนแถมสภาพคล้ายกับแมวด้วย จะว่าไปในอดีตมีโอสถระดับสูงบางชนิดสามารถแปลงร่างได้และมีสติปัญญาด้วยที่นี่เป็นโบราณสถานที่ผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธเป็นคนทิ้งไว้ ของประหลาดเช่นนี้ มีอยู่ก็ไม่นับว่าแปลกหรอกนะ หรือว่านี่จะเป็นโอสถระดับเก้าในตำนานกันล่ะจื้อเหยียนเนี่ยพูดขึ้น ข้าว่าไม่ถึงระดับเก้านะแต่มีความใกล้เคียงโดยปกติแล้วขอเพียงเป็นโอสถที่ผ่านสายฟ้าโอสถเจ็ดสีขึ้นไป ล้วนมีความสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์อสูรได้และมีปัญญาสูงด้วย ถ้าข้าเดาไม่ผิดร่างเดิมของเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นโอสถที่ผ่านสายฟ้าโอสถแปดสีหรือไม่ก็เก้าสี ห่างจากโอสถระดับสุดยอดนั้นอีกเพียงแค่นิดเดียว โอสถที่ผ่านสายฟ้าโอสถแปดสีงั้นหรือ ถ้าข่าวนี้กระจายไปแล้วก็ ผู้แก่งกล้าที่อยู่ในซากโบราณสถานตอนนี้ได้เสียสติกันหมดแน่ พอรู้ว่าเป็นของดีตัวเสี่ยวเหยียนก็ไม่ช้าก็เลยบอกให้ส่งจ้านไปเฝ้าหน้าประตูเอาไว้ จื้อเหยียนเลยถามว่าเจ้าจะจับมันใช่ไหม อย่าใจร้อนมันดูเหมือนไม่มีพลังก็จริงแต่จัดการไม่ง่ายเกิดมันตกใจหนีแล้วก็คฤหาสน์ใหญ่โตแบบนี้พวกเราหามันไม่เจอแน่ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังหรอกนะมันมีหลายวิธี หรือว่าเจ้ามีวิธีดีๆกัน พอได้ยินแบบนั้นตัวเสี่ยวเหยียนก็นำขวดโอสถระดับสี่ออกมาและยื่นให้กับมันทีละเม็ดทีละเม็ดแต่ที่น่าแปลกเจ้าสัตว์ตัวน้อยกลับไม่กินเลย สงสัยจะถูกเลี้ยงด้วยโอสถระดับสูงจนเคยตัวนะ เสี่ยวเหยียนก็เลยนำโอสถระดับหกออกมาใหม่ คราวนี้ดูสิว่าอีกฝ่ายจะกินไหม เจอโอสถระดับหกเข้าไปทีนี้โอ้โหกินเรียบไม่เหลือซากและตอนนี้เริ่มเชื่องขึ้นมา น่าเสียดายจริงๆเซียนพยุทธเทียนหัวปวดใจมากโอสถพวกนี้มีค่ามาก จะทำอย่างไรได้ล่ะเจ้าตัวจิ๋วนี้เลือกกินเหลือเกินโอสถระดับต่ำกว่าระดับหกก็ไม่คิดจะกินด้วย ตัวเสี่ยวเหยียนก็เลยหมดโอสถระดับหกไปกว่ายี่สิบเม็ดและโอสถระดับเจ็ดอีกแปดเม็ด นั่นแทบทำให้กระอักเลือดเลยทีเดียว แต่จังหวะที่เจ้าตัวน้อยกำลังเชื่องอยู่ๆก็มีคนที่ไหนไม่รู้คว้าเจ้าตัวอ้วนไปหน้าตาเฉยต่อหน้าต่อตา นางพูดว่าเจ้าตัวน้อยคราวนี้อย่าหวังว่าจะหนีพ้นได้ แต่เสี่ยวเหยียนเห็นแบบนั้นเลยพูดขึ้นว่า รนหาที่ตายแล้ว ขณะที่ปะทะกับข้าโจมตีนั้นเงาคนสีดำไม่ได้หวาดกลัว กลับเอาฝ่ามือเนี่ยปะทะกับฝ่ามือ ข้าไล่ล่าสูตรนี้มานานแล้ว เจ้าคิดจะขโมยไปจากข้างั้นหรือ จื้อเหยียนจำได้ก็เลยบอกว่าเจ้าอีกแล้วบังอาจลงมือกับข้าได้ เจ้าเบื่อโรคแล้วใช่ไหม แต่สงจ้านกลับเข้ามาห้าม และบอกว่าคนผู้นี้ลึกลับมาก เพียงแค่พลังสะท้อนกลับ ก็ยังทำให้ข้าตาลอยได้ ดังนั้นปล่อยนางออกไปไม่ได้ นางจะเป็นอันตรายต่อพวกเรา ข้าว่าเอาสัตว์อสูรโอสถคืนมาดีกว่า เรื่องเมื่อคู่สามารถเลิกแล้วต่อกันได้ ถ้าหาไม่แล้ว อย่าตำหนิพวกข้าที่ลงมือกันแล้วกัน พูดแบบนั้นไม่ถูก สัตว์อสูรตัวนี้ข้าสะกดรอยตามมันมานาน จะว่าไปพวกเจ้าต่างหากที่เป็นฝ่ายแย่งชิง ตอนนี้กลับจะให้ข้ามอบมันออกไป ไม่ใช่ว่าหน้าตลกเกินไปหรือ เจ้าอะคนไร้ยางอาย สิ่งของในนี้ไม่มีเจ้าของ ถ้าใครเห็นก่อนก็เป็นของคนนั้น ถ้าพูดแบบนั้นก็ตลกเกินไป เก่งจริงก็วางสัตว์อสูรโอสถดู ดูว่ามันจะวิ่งไปหาใครกัน นางรู้ว่าถ้าปล่อยเจ้าตัวน้อยลงไป ต้องวิ่งไปหาอีกฝ่ายแน่ ดังนั้นปล่อยไม่ได้ สัตว์โอสถตัวนี้ข้าไม่มีทางมอบให้ ใครกล้าลงมือก็จัดมาได้เลย ถึงแม้นางจะพูด แต่นางรู้สึกว่าทำไมชายชุดดำคนนั้นมีความรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆ พอได้ยินแบบนี้ตัวเสี่ยวเหยียนเองก็รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็อย่าตำหนิว่าข้าใช้คนมากรังแกคนน้อยก็แล้วกัน เขาก็เลยบุกโจมตี ถ้าเจ้าจะบอกว่าใครใช้คนมากรังแกคนน้อย ข้าขอบอกว่าฝ่ายข้าน่าจะเป็นคนพูดคำนี้ หลังจากพูดจบผู้แก่งกล้าสิบกว่าคนปรากฏตัวขึ้น สองคนหน้าสุดเป็นถึงระดับเซียนพยุทธ เจอกับแบบนี้ตัวเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่น้อยหน้า เขาไม่ให้พวกเซียวอี้เซียนเข้ามาช่วย โดยบอกให้พวกนางนั้นคอยจับตาดู ไม่ให้อีกฝ่ายหนีไปได้ เธอเลือกใช้คุณมารดินปะทะกับคู่แข่งกล้าที่อยู่ในระดับบรรพบุรุษแทน หลังจากสู้กันไปสักพัก ตัวทางด้านหญิงสาวปริศนา ก็ใช้วิชาฉกวิญญาณ จนทำให้ตัวเสี่ยวเหยียนนั้น เกือบที่วิญญาณจะหลุดจากร่าง แต่โชคดีเขากลับมาควบคุมได้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเขาก็ต่อยไปอีกหมัดหนึ่ง และก็ถามว่าจะมอบสัตว์อสูรโอสถให้หรือไม่ อีกฝ่ายก็บอกว่าไม่ สุดท้ายก็ต่อสู้กันไปกันมา กลับเป็นฝ่ายของเสี่ยวเหยียนที่ได้เปรียบ พอเสียเปรียบไปเรื่อยๆ อีกฝ่ายเลยพูดว่า เนตรมารบัญชาล่าง จังหวะนั้นปรากฏดวงตาที่มีงูเขียวอยู่ข้างในอีกสองดวงขึ้นมา ถึงขนาดที่ทำให้เสี่ยวเหยียนขยับตัวไม่ได้ แต่ตัวเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่ได้หวาดกลัว พอเขาใช้พลังจิตวิญญาณในการโจมตีได้ พลังจิตวิญญาณกลายเป็นฝ่ามือขนาดยักษ์โจมตีอีกฝ่าย จนอีกฝ่ายกระอักเลือด หลังจากที่หน้ากากแตกไปแล้ว ตัวเสี่ยวเหยียนก็ไม่ได้หยุด เขาเข้าไปชิดและใช้ไม้บรรทัดจี้ที่คออีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้ ตอนนี้เจ้าจะมอบสัตว์โอสถให้หรือไม่ อีกฝ่ายก็บอกว่าไม่ให้ ยังไงก็ไม่ยอมให้ แต่พอตัวเสี่ยวเหยียนเห็นดวงตาของนางที่เหมือนกับใครบางคน ตัวเขาตกใจมาก เนตรงูเขียวสามบุผางั้นหรือนี่ เจ้า เจ้าก็คือชิงหลิง ย้อนกลับไปตอนนั้นที่จักรวรรดิเจียนมา ตอนที่กลุ่มทหารรับจ้างของพี่ใหญ่และพี่รองจัดตั้งขึ้น ตัวเขาเจอกับดารุณีน้อยนางหนึ่งที่มีเนตรงูเขียวสามบุผา แต่นางถูกผู้อื่นดูถูกเหยียดหยาม เพราะมีสายเลือดของงูอยู่ในร่างกาย ปีนั้นด้วยความสงสัย เขาเลยช่วยนางดูแลนาง อบรมนาง ชี้ทางที่ถูกต้อง จนกระทั่งเหตุการณ์ที่มีคนตระกูลโม่ลักพาตัวนางไป เขาก็ใช้ออกทุกวิถีทางเพื่อช่วยนางกลับมา แต่พอช่วยได้นางได้รับบาดเจ็บก็เลยต้องให้คนของวังนาคาสวรรค์พาตัวไป จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับข่าวข่าว ไม่คิดว่าจะเจอนางที่นี่ อีกฝ่ายเลยถามว่าทำไมเจ้าถึงรู้จักชื่อข้าได้ นางสงสัยมาก ทางทางที่ไม่เคยเจออีกฝ่ายมาก่อน ในจังหวะที่ทั้งสองกำลังคุยกัน พวกเซียวอี้เซียนก็เข้ามาสมทบพอดี ตัวเซียวเหยียนก็หันกลับไปหานาง แล้วค่อยๆยื่นไม้บรรทัดให้ดู แม่หนูน้อยยังจำไม้บรรทัดเล่มนี้ได้หรือไม่ แต่นางก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดี จนเซียวเหยียนบอกว่าจักรวรรดิเจียนมา ทะเลทรายท่าเก้อเอ๋อ กลุ่มทหารรับจ้างทรายเหล็ก หลังจากพอได้ยินแบบนั้น ตัวนางก็เหมือนจะนึกขึ้นได้ เลยบอกว่านายน้อยเสี่ยวเหยียนจำได้แล้วใช่ไหม หลายปีมานี้ไม่ได้เจอกัน เจ้าโตขึ้นมากนะ ตอนนี้ชิงหลิงเนี่ยจำได้ทุกอย่าง ในปีนั้น ตอนที่เสี่ยวเหยียนเสี่ยงตายช่วยนางจากตระกูลโม นางไม่เคยลืม และคิดเสมอว่าสักวันจะตอบแทนให้ได้ พวกเสี่ยวอี้เซียนพอเห็นว่าสถานะกับตาลปัตรก็ต่างงง นี่มันอะไรกันแน่ ไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม เสี่ยวเหยียนถามชิงหลิง เอิมไม่เป็นไร เสี่ยวเหยียน เนื่องจากนางเนี่ยมีความทรงจำในวัยเด็ก ต่อให้ตอนนี้แข็งแกร่งมากแค่ไหน นางก็ยังคงเห็นเสี่ยวเหยียนเป็นเหมือนพี่ชายหรือผู้ปกครอง พอเห็นท่าทีนางเนี่ย เขาเองก็เลยบอกว่าถ้าไม่ถือสาเรียกพี่เสี่ยวเหยียนก็ได้ เออ ไม่ไม่ไม่ เรียกนายน้อยเสี่ยวเหยียนเหมือนเดิมจะดีกว่า ข้าชอบเรียกแบบนี้มากกว่าน่ะ เสี่ยวเหยียนเองก็ยิ้ม ปีนั้นช่วยเจ้าออกมาจากตระกูลโม่ สุดท้ายกลับถูกคนของวังนาคาสวรรค์ชิงตัวไป พวกเขาดีต่อเจ้าหรือไม่ ดี พวกเขาดีต่อข้ามาก ยังวางแผนให้ข้าเป็นประมุขของวังนาคาสวรรค์ แต่พวกผู้อาวุโสต้องการให้ข้าแต่งงานกับบุตรคนโตของประมุขวังคนก่อน แต่ข้าไม่เต็มใจก็เลยหนีออกมา หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ท่องเที่ยวไปทั่วและกลับจักรวรรดิเจียนมารอบหนึ่งเพื่อไปหานายน้อยเสี่ยวเหยียน แต่กลับไม่เจอ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของนาง แต่นางไม่ได้พูดออกมา เพราะตอนนี้นางได้เจอกับเขาแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยนางก็ได้บอกว่า นายน้อยเสี่ยวเหยียนเหมือนนางจะต้องการสัตว์อสูรโอสถตัวนี้จริงๆ เสี่ยวเหยียนก็เลยถามว่าเจ้าต้องการเจ้าสัตว์อสูรโอสถนี้ไปทำไมกัน ข้าจะใช้เลือดของสัตว์อสูรโอสถมาขับพิษในกายข้า ขับพิษงั้นหรือ เจ้าส่งมือมาข้าขอตรวจดูหน่อยว่ามันเป็นพิษแบบไหนกัน หลังตรวจดูแล้วเขาตกใจมากว่าพิษนี้มันมีความเย็นและร้ายกาจมาก นี่เป็นพิษอะไรกัน พิษพญาเหลือมก่อนใจของเผ่านาคีใต้พิภพ พิษที่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองในใต้หล้า ได้ชื่อว่าเป็นพิษที่ปราศจากยาแก้พิษ เจ้าไม่ต้องกลัว บนโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดแน่นอน มียาพิษก็ต้องมียาถอนพิษ ได้ชื่อว่าเป็นพิษที่ไม่มียาแก้ ก็เพราะว่ายังหายาแก้ไม่เจอ ฟังมาว่าเลือดของโอสถที่แปลงร่างเป็นสัตว์อสูรได้ สามารถขับพิษทั้งปวง ข้าก็เลยเสี่ยงดวงมาดู นึกไม่ถึงว่าจะเจอจริงๆ โอสถระดับนี้สามารถต้านพิษสารพัดชนิดได้จริง แต่อาศัยแค่สิ่งนี้ยังไม่อาจขจัดธาตุพิษในกายของเจ้าได้จนหมด อืม แต่ไม่นับเป็นปัญหาใหญ่หรอก มีเลือดสัตว์อสูรโอสถช่วยหนุนอีกแรง แม้พิษพญาเหลือมก่อนใจจะร้ายแรงแค่ไหน แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีวิธีขจัด เจ้าไฉนไปต่อแยเผ่านาคีใต้พิภพได้ เผ่านี้ไม่ใช่ต่อกรได้ง่ายๆนะ เหมือนเขาจะนึกถึงเรื่องนี้ได้พอดี ไม่ใช่ข้าไปต่อแย เป็นพวกนั้นมาต่อแยข้าต่างหาก ตอนข้ามาถึงแดนสัตว์อสูร แค่อยากหาสัตว์อสูรร่างงูที่มีพลังฝีมือแข็งแกร่ง ไม่ได้คาดคิดกับโชคร้าย ไปเจอผู้อาวุโสเผ่านาคีใต้พิภพคนหนึ่ง เขาจำเนตรงูเขียวสามบุผาข้าได้ จึงระดมคนในเผ่ามาล้อมจับข้า ข้าจึงต้องจับพวกเขาเอาไว้ เนตรงูเขียวสามบุผานั้น คือดาวร้ายของสัตว์อสูรร่างงูทุกชนิด ยกเว้นสัตว์อสูรร่างงูที่ประกอบด้วยสายเลือดบรรพกาลอันบริสุทธิ์เข้มข้น ซึ่งมีอยู่น้อยมาก เช่น นาคารุ้งกืนฟ้าของพี่ชัยหลิน ชนิดอื่นๆ เมื่อเผชิญหน้ากับเนตรงูเขียวสามบุผาล้วนแต่หายนะ เจ้าครอบครองสิ่งนี้ ผู้อื่นไม่จับเจ้าก็แปลกแล้ว เอาเป็นว่าไม่เป็นไร อย่ากลัว พิษชนิดนี้แม้ยุ่งยาก แต่ว่าก็ยังพอมีวิธีแก้ ตอนนี้ที่นี่ไม่เหมาะจะแก้พิษ เราออกจากซากโบราณสถาน ข้าจะหาวิธีช่วยเจ้าขจัดพิษ ช่วงนี้เจ้าก็ติดตามพวกข้าก่อนก็แล้วกัน ทางด้านของชิงหลิงเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ นางยินดีอย่างมาก หลังจากนั้นจือเหยียนเหมือนจะไม่พอใจ คืนนั้นนางยังอยากควบคุมข้าอยู่เลยนะ นั่นเป็นความเข้าใจผิดกัน ข้าสามารถมองทะลุร่างเดิมของคนอื่น ตอนแรกข้าเข้าใจว่าเจ้าเป็นคนของเผ่านาคีใต้พิภพ ร่างเดิมของเจ้าแตกต่างจากพวกเขาอยู่บ้าง เหมือนเชื้อพระวงศ์ในเผ่านาคีใต้พิภพมาก ข้าจึงลงมือต่อเจ้า ใครอยากจะเป็นพวกไร้ขาหน้าตาอัปลักษณ์แบบนั้นกัน อีกอย่างหนึ่ง ข้านั้นไม่ได้รวมถึงพี่ชัยรินนะ ตัวเสี่ยวเหยียนก็ขี้เกียจสนใจเด็กสองคนทะเลาะกัน ก็เลยหันมาดูเจ้าสัตว์อสูรโอสถตัวนี้ ที่ปล่อยกลิ่นหอมตลอดเวลา และบอกว่าถ้าผู้แก่งกล้าระดับสูง หรือนักปรุงโอสถที่มีประสบการณ์ได้กลิ่น และรู้สถานะของมัน งานจะเข้าพวกเราเอา เซียวอี้เซียนเลยออกข้อเสนอแนะว่า ถ้าอย่างนั้นให้ชิงหลิงเก็บมันก่อนจะดีไหม พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยตัวชิงหลิงก็เตรียมตัวจะเก็บ แต่เจ้าปุกปุยเนี่ยดูเหมือนจะกลัวนางมาก และไม่คิดจะไป ทำสายตาอ้อนวอนอย่างมาก จนสุดท้ายเซียวอี้เซียนเลยบอกว่า เอาเป็นว่ามอบให้ข้าเอง ข้าจะปิดกั้นกลิ่นอายของมันให้ พอไปอยู่กับเซียวอี้เซียนปุ๊บ เซียวอี้เซียนก็ปิดผนึกกลิ่นอายของมัน จนกลายเป็นสัตว์น่ารัก แต่หลังจากนั้นเจ้าสัตว์ตัวนี้กลับไปซุกที่หน้าอกของเซียวอี้เซียนแทน แม่ช่างลิงจริงนะ จากนั้นตัวเซียวเหยียนเก็บหุ่นเงา และบอกให้ชิงหลิงนั้นเก็บองครักษ์ของเจ้าด้วย แต่วิธีการเก็บของชิงหลิงทำให้พวกเขาตกใจมาก เพราะเก็บในดวงตา เนตรงูเขียวสามบุปผานั้นเมื่อโตเต็มที่ในดวงตาจะมีช่องว่างสำหรับเก็บสิ่งของที่อยู่ใต้การควบคุมของข้าได้ แต่ก็มีข้อจำกัดเช่นกัน จำเป็นต้องพัฒนาพลังฝีมือถึงจะขยายขอบเขตของข้อจำกัดได้ แต่คนที่ถูกข้าควบคุมพลังฝีมือจะลดลงเรื่อยๆ พระเนตรงูเขียวสามบุปผาจะดูดกลืนพละกำลังพวกเขาและส่งมาให้ข้า พอไดินแบบนั้นพวกเสี่ยวเหยียวรู้สึกว่ามันทั้งประหลาดและน่ากลัวมาก ไม่ทำอะไรพลังฝีมือก็เพิ่มขึ้น แค่จับคนมาขังเอาไว้ พอเห็นหน้าพวกเขานางเลยบอกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พวกท่านคิด การดูดกลืนชนิดนี้เป็นไปอย่างเชื่องช้า และด้วยพลังฝีมือของข้าตอนนี้อย่างมาก เพียงควบคุมได้แค่ระดับเซียนพยุทธ์สองดาว และไม่เกินสามคนเท่านั้น และอีกอย่างนะ สิ่งที่ข้าควบคุมได้ก็มีเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่มีสายเลือดของงู ส่วนสัตว์อื่นหรือคนยังควบคุมไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จ แต่ก็ใช้ได้เล็กน้อยเท่านั้น ตัวเสี่ยวเหยียนถือก็เหงื่อแตก เนื่องจากเขาเคยเจอกับตัวเองมาแล้ว ถ้านางสู้กับเขาโดยที่ไม่มีเนตรงูเขียวสามบุปผา เขาชนะได้อย่างสบาย แต่ถ้ามีเขาก็ต้องยืดเวลาออกไปอย่างมากกว่าจะชนะ ไม่แปลกใจทำไมพลังฝีมือของเจ้าถึงรุดหน้าเร็วแบบนี้ ไม่แปลกใจก็บ้าแล้ว คนปกติที่ไหน อยู่เฉยๆ พลังฝีมือก็เพิ่มขึ้น ฝ่าเขาจะถึงระดับนี้ก็เลือดตาแทบกระเด็น นี่สินะ ที่เรียกว่าพรสวรรค์อย่างแท้จริง สมแล้วที่เป็นดวงตามหัศจรรย์อันดับหนึ่งในใต้หล้า แก่งกล้าจนหน้าขนลุกจริงๆ พอเห็นท่าทีของแต่ละคน เสี่ยวเหยียนเลยบอกว่าเจ้าสิ่งนี้ธรรมชาติสร้างขึ้น อิจฉาไปก็ป่วยการเปล่า ยังเหลือวิหารหลักอีกแห่ง ถ้าชักช้าสมบัติจะถูกผู้อื่นขุดไปจนหมด จังหวะนั้นเองพวกเสี่ยวเหยียนก็ออกมาจากวิหารโอสถแน่นอนตอนออกมาก็มีบางคนสงสัยว่าคนกลุ่มนี้ได้สมบัติอะไรไปบ้างแต่ด้วยขุมกำลังเลยไม่มีใครกล้าแย่เท้าเข้าไปยุ่ง หลังจากออกมาแล้ว ทางด้านเสี่ยวเหยียนเองก็ต้องปวดใจกับความเป็นเขาวงกตของที่นี่ แต่ชิงหลิงบอกว่านางมีแผนที่อยู่ถ้าจะไปวิหารหลักนางจะนำทางเอง หลังจากนั้นเดินทางกว่าสิบนาทีในที่สุดก็มาถึงวิหารหลักที่มีคนอยู่มากมายและที่นี่มีม้วนคัมภีร์ที่น่าจะเป็นสมบัติอยู่ด้วยและที่สำคัญกว่านั้นมีโครงกระดูกของผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธนั่งอยู่บนบัลลังก์ และนี่คือสถานที่ที่จะแย่งชิงกัน พอเสี่ยวเหยียนดูคนที่มาที่นี่เขาก็พูดว่าทำไมพวกนี้ถึงมากันไวแบบนี้นะ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินเข้ามาแต่พอเห็นพวกเฟิงชิงเอ๋อเขาก็ยิ้มเพราะเนื่องจากว่าพวกนี้ขาดทุนย่อยยับในโคมจิตอสูรตอนปะทะกัน หลังจากนั้นเขาก็เห็นว่าบริเวณรอบแท่นกลับมีเงาอยู่สิบกว่าร่างแต่เงาพวกนี้ ช่างน่ากลัวอย่างมาก พวกมันก็คือหุ่นเชิด ใช่แล้วน่าจะเป็นหุ่นเชิดระดับสูงด้วยให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับหุ่นมารฟ้า ถ้าข้าประเมินไม่ผิด หุ่นเชิดสิบตัวนี้น่าจะมีพลังฝีมือระดับเซียนพยุทธทั้งหมด พวกเซียวอี้เซียนตกใจมากถ้ากองทัพระดับนี้ต่อสู้ขึ้นมาได้จบเฮกันหมดแน่ มีเสียแรงที่เป็นซากโบราณสถานระดับเทพยุทธ นี่ถ้าต่อยตีกันขึ้นมาแล้วก็สนุกแน่อีกเดี๋ยวต้องระวังด้วยให้เกาะกลุ่มกันเอาไว้อย่าแตกกลุ่มถ้ามีอะไรจะได้ช่วยกัน ฮ่าฮ่าสหายน้อยเสี่ยวเหยียนมาได้เร็วไวมีสู้มาได้จังหวะ ตาผนึกตรงนี้กำลังจะจางลงพอดี คิดว่าอีกไม่นานก็จะหายไปจนหมดแล้ว ถังเจิ้นหัวเราะและเดินเข้ามา ประมุขถังหรือนี่คือจุดประสงค์ของการเดินทางครั้งนี้ แต่ไฉนทำไมมีถึงสิบม้วนด้วยกันหรือข่าวลือจะเป็นเท็จ น่าจะไม่เท็จนะแต่ข้าว่าในสิบม้วนนั้นน่าจะมีม้วนเดียวที่เป็นทักษะยุทธชั้นฟ้าแท้จริง ส่วนใครจะได้ไปก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคชะตาของคนผู้นั้น โอ้เก้าเทียมหนึ่งแท้ ดูท่าทางแล้วจะมีการสู้กันที่สนุกแน่ ฮึฮึสหายน้อยเสี่ยวเหยียนดูเหมือนรอบนี้จะมีคนเพ่งเล็งเจ้าไม่น้อยนะ ปัญหาขี้ผงเท่านี้ ข้าไม่ได้สนใจมันหรอกนะ เนื่องจากว่าเขามีทั้งเผ่าหงสาอสูรฟ้าหอวชิระวายุหุบเขาปิ้งเหอที่เป็นศัตรู ฮ่าฮ่าข้าก็ลืมไป ตอนนี้เจ้าไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้ว ต่อให้กลุ่มอิทธิพลทั้งหมดรวมตัวกัน เจ้าชนะกลุ่มเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เสี่ยวเหยียนเลยบอกว่าที่แข็งแกร่งสุดนั้นไม่ใช่กลุ่มอิทธิพลใดๆ แต่เป็นจอมยุทธที่ไร้สังกัด คนเหล่านี้ส่วนมากพลังฝีมือดีทั้งนั้น ถึงแม้จะเทียบไม่ได้กับค่ายสำนักบางค่าย แต่พลังต่อสู้นั้น ถ้าสู้ขึ้นมาบอกเลยด้วยว่าไม่ปานี ทางเจิ้นเนี่ยก็เลยมองไปยังม้วนคัมภีร์ทั้งสิบม้วน และแอบถามว่าสหายน้อยเสี่ยวเหยียน เจ้ามองออกไหมว่าม้วนไหนเป็นทักษะยุทธชั้นฟ้าแท้จริง ตัวเสี่ยวเหยียนก็เลยพูดว่า ตาผนึกปิดกั้นการสำรวจทุกอย่าง หลุมพรางที่ขุดสร้างโดยระดับเทพยุทธ ด้วยกำลังความสามารถของข้าคนเดียว ไม่สามารถมองออกได้ เรื่องราวถึงขั้นนี้คงต้องดูว่าใครโชคดีได้รับไปกันแน่ มีโชควาสนากับยังไม่พอ ในนี้มีคนจ้องตะครุบมากมาย ถ้าได้ของมาก็ไม่ต่างอะไรจากเผือกร้อนๆในมือ กลับจะกลายเป็นเป้าโจมตีของทุกคนซะมากกว่า คือคือ อีกเดี๋ยวที่นี่ต้องชุลมุนวุ่นวายแน่ ถึงตอนนั้นพวกเราอาจร่วมมือกันได้ ตัวเสี่ยวเหยียนคิดในใจ แม่มาแบบนี้ก็ดีสิ ขุมพลังระดับนี้ของหุบเขาเปลวอัคคี ถ้าได้มาเป็นพวกก็ดีมาก และยิ่งตอนนี้ศัตรูรายล้อม มีคนช่วยดีกว่าไม่มี นอกจากนั้นต้องระวังหุ่นเชิดพวกนี้ด้วย ถ้าข้าเดาไม่ผิดเมื่อตาผนึกคลี่คลายหุ่นเชิดเหล่านี้จะตื่นขึ้น ถึงตอนนั้นต้องเกิดศึกนองเลือดแน่นอน ตอนนี้พวกเราทำได้แค่รอให้ตาผนึกสลายไปก่อน บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายแน่ แต่สิ่งที่เสี่ยวเหยียนต้องการตอนนี้ คือการหลอมสร้างกายเนื้อให้กับเหยาเฉิน และถ้าได้โครงกระดูกระดับเทพยุทธไป เหยาเฉินอาจไปถึงระดับเทพยุทธได้ ต้องลองดูว่าจะเอามาได้หรือไม่ แต่ระหว่างรอ เขาสงสัยว่าทำไมป่านนี้ตำหนักเจตพูดยังไม่มาอีก ปกติจะมาได้แล้วนะ จากนั้นไม่นานก็มาตามคำขอ นั่นก็คือผู้เฒ่าใจสิ่ง พอตำหนักเจตพูดปรากฏตัวปุ๊บ เสี่ยวเหยียนก็มองอีกฝ่ายและคิดในใจว่าทำไมเจ้าหมอนี่ถึงหายเจ็บไวจัง แต่หลังจากนั้นก็มองไปยังแขนขวาที่ว่างเปล่า ถึงแม้จะหายเจ็บ แต่ก็ต้องจ่ายราคาแพง นั่นก็คือแขนยังไม่งอกออกมา คือคือผู้เฒ่าใจสิ่งตอนนี้กลายเป็นผู้เฒ่าแขนด้วนไปแล้ว คึกคืนกันจริงๆ นึกไม่ถึงซากโบราณสถานแห่งนี้จะดึงดูดผู้คนมามากมายนัก ข้าเฝ้ารออยู่ตรงนี้ ต้องเก็บร่างวิญญาณได้เป็นก่อเป็นกำแน่ จังหวะนั้นเนี่ยทุกคนก็มองไปยังเขาแต่รู้สึกว่าทำไมผู้เฒ่าใจสิงถึงแขนขาดไปข้างหนึ่งกันล่ะทุกคนต่างสงสัยแต่ผู้เฒ่าใจสิงกลับเลื่อนสายตาแล้วไปเจอเสี่ยวเหยียนและถามว่าเสี่ยวเหยียนเจ้ายังไม่ตายอีกหรือ ผู้เฒ่าอย่างเจ้ายังรอดมาได้ข้าจะตายก่อนเจ้าก้าวหนึ่งได้ยังไงกันล่ะ เจ้าเด็กบัดซบวันนี้เราผู้เฒ่าขอล้างอายให้กับแขนที่ขาดไป ผู้เฒ่าใจซิงเนี่ยพูดขึ้นเพราะแขนขาดเขาเลยรู้สึกอัปยศวันนี้เขาต้องแก้แค้นให้ได้ ผู้เฒ่าใจซิงแขนขาดเป็นเพราะฝีมือของเขาเจ้าหนุ่มนี่ทำไมมีพลังฝีมือน่ากลัวแบบนี้ ฝั่งของพวกเฝิงชิงเอ๋อเนี่ยตกใจมากโดยเฉพาะผู้อาวุโสชุดดำเขาคิดในใจว่าขนาดผู้เฒ่าใจซิงยังแขนด้วนและถ้าเปลี่ยนเป็นเขาล่ะพลังฝีมือก็อ่อนกว่าคงเละเป็นโจ๊กแน่ กลับดูถูกเจ้าเด็กน้อยนี่เกินไปแต่ตอนนี้มันมีปมแค้นกับผู้เฒ่าใจซิง นับว่าสวรรค์เอ็นดูพวกข้าโดยแท้จริงพอเห็นแบบนั้นผู้เฒ่าใจซิงก็เตรียมตัวโจมตีเสี่ยวเหยียนแต่เสี่ยวเหยียนถามว่าผู้เฒ่าใจซิงอยากแขนด้วนทั้งสองข้างไหมล่ะเขาเรียกเปลวเพลิงออกมาเหมือนรอบที่แล้ว ทำให้ผู้เฒ่าใจซิงหวาดกลัวอย่างมากจนไม่กล้าขยับเขยื้อน หลังจากวิเคราะห์ถึงข้อได้ข้อเสียทางผู้เฒ่าใจซิงเลยบอกว่ารอเสร็จเรื่องซากโบราณสถานก่อนเราผู้เฒ่าค่อยกลับมาจัดการเจ้า น้อมตอบสนองทุกเมื่อมาเมื่อไหร่ก็โทรมานะ ที่จริงแล้วตัวเสี่ยวเหยียนอยากฆ่าอีกฝ่ายด้วยซ้ำไปแต่ติดที่ว่าที่นี่มีคนเยอะเกินไปศัตรูก็เหนืองแน่น รอให้จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน ข่าวนี้ยุ่งยากแน่นึกไม่ถึงเจ้าผู้เฒ่านั่นก็มาด้วยแม้แขนจะขาดไปข้างหนึ่งแต่พลังในการต่อสู้ของมันก็ยังมี แต่ก็ยังคงน่าปวดหัวเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วงข้าทำให้มันเจ็บหนักได้ครั้งหนึ่งย่อมทำครั้งที่สองได้ ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยซับซ้อนเกินไปอีกเดี๋ยวตอนปะทะกับคู่แข่งกล้าคนอื่น ผู้แข่งกล้าตำหนักเจตพูดต้องมีคนบาดเจ็บล้มตายดีไม่ดีเจ้าผู้เฒ่านั่นอาจถูกพัวพันเข้าไปด้วยและไม่มีโอกาสได้มายุ่งกับพวกเราชิงหลิงเห็นเหตุการณ์เลยถามว่าพวกเจ้าเคยมีเรื่องบาดหมางกับคนพวกนี้หรือ ใช่แล้วนับเป็นศัตรูตัวฉกาจเลย และต่อไปก็คือศัตรูตัวฉกาจของเจ้าด้วยอีกเดี๋ยวถ้าสู้กันไม่ต้องยั้งมือฆ่าได้ก็ฆ่า ชดเชยความผิดก่อนหน้าของเจ้า วางใจได้ในเมื่อเป็นศัตรูของนายน้อยเสี่ยวเหยียนข้าก็ไม่คิดออมมือเด็ดขาด เจ้าเนี่ยหัวไวดีใช้ได้ ตัวเสี่ยวเหยียนเลยบอกว่าหลังตาผนึกคลี่คลายแล้วอย่าเพิ่งรีบร้อนลงมือสิ่งนี้ล้วนเป็นเผือกร้อนทั้งหมด ลงมือก่อนกลับจะเป็นภัยพิบัติต่อตัวเองพวกเสี่ยวอี้เซียนเองก็เข้าใจเพราะคนที่บุกไปก่อนก็คือคนที่ตายก่อนพวกเขารอคนให้บาดเจ็บแล้วค่อยฉวยโอกาสตอนนั้นจะดีที่สุดแต่ทางด้านถังเจิ้นเนี่ยกลับรู้สึกว่าชายคนนี้มีทั้งความรอบคอบพรสวรรค์ด้านปานยุทธก็เป็นเลิศด้านปรุงยาก็ไม่เป็นสองรองใคร สำคัญกว่านั้น อ่อนโยนกับผู้มีพระคุณ แข็งแกร่ง กับศัตรู ถ้าผูกมิตรเอาไว้รับรองอนาคตสดใสแน่นอน ตาผนึกกำลังจะสลายแล้วทันใดนั้นเหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าก็มองเป็นตาเดียวกัน หลังจากนั้นไม่นานม้วนคัมภีร์มากมายก็ปลิวว่อนที่นี่ตอนนี้กำลังกระหนแล้ว